ได้เลยนี่คือลองเขียนคำอธิบาย YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Ford Mustang ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำในภาษาไทย ไม่มีหัวข้อหรือการใส่ลิงก์ พร้อมโทนที่น่าสนใจสำหรับคนอ่าน สองพันยี่สิบหก Ford Mustang มาพร้อมกับการพลิกโฉมใหม่ ที่ผสานความดุดันเร้าใจ และเทคโนโลยีล้ำสมัยเอาไว้อย่างลงตัวตำนานแห่งความเร็วจากอเมริกาได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่พัฒนาขึ้นทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ช่วงล่างที่เกาะถนนอย่างมั่นใจไปจนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้ดังใจ ในทุกเส้นทาง Ford Mustang รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เส้นสายทรงพลังแบบมัสกาเอาไว้แต่เสริม ด้วยรายละเอียดที่ประณีตทันสมัยชุดไฟหน้าแบบเลดใหม่ ทรงคมเฉียบชุดกระจังหน้าออกแบบ ให้อารมณ์แข็งแกร่งกว่าที่เคยตัวถัด งอออกแบบให้มีเส้นสายลื่นไหลมากขึ้น รองรับหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความเสถียรในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง ในส่วนของห้องโดยสาร Ford Mustang สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดเน้นความสปอร์ตผสมความหรูหราวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงประกบด้วยแผงคอนโซลที่หันเข้าหาผู้ขับมาพร้อมกับหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ Full Digital Cluster และระบบ Infotainment ล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และการเชื่อมต่อไร้สายเต็มรูปแบบระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang Olufsen มอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหรา และเร้าใจในทุกจังหวะ ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Ford Mustang ยังให้ความสำคัญกับสมรรถนะเช่นเคย โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายตั้งแต่เครื่องยนต์ EcoBoost สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังแรงบิดสูงตอบสนองได้รวดเร็ว ไปจนถึงเครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร เค โอ ที อันเลื่องชื่อที่ให้พละกำลังทะลุ ห้าร้อย แรงม้า พร้อมเสียงคำรามที่เร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งระบบเกียร์มีให้เลือก ทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ที่ปรับจูนมาอย่างแม่นยำ รองรับสไตล์การขับขี่ ทั้งแบบสปอร์ตและการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Ford Mustang สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมการขับขี่ที่ชาญฉลาดไม่ว่าจะเป็นระบบ Track Apps ที่สามารถวัดเวลาในการขับขี่ ในสนามแข่งได้อย่างแม่นยำ หรือโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายรูปแบบเช่น Normal Sport Track และ Drag Strip ช่วยให้ผู้ขับเลือกการตอบสนองของเครื่องยนต์ พวงมาลัยช่วงล่าง และระบบเกียร์ได้ตามใจชอบเพิ่มความสนุก และความมั่นใจในทุกสถานการณ์ Ford ยังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัย โดยใน Mustang สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งระบบ Ford Co-Pilot สามหกศูนย์ ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบช่วยเบรก อัตโนมัติ เมื่อมีความเสี่ยงชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนช่วยให้การขับขี่ ทั้งในเมือง และนอกเมืองปลอดภัย และผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Mustang รุ่นใหม่นี้ยังใส่ใจในเรื่องประสบการณ์เสียง ด้วยโหมดเสียงท่อไอเสียที่สามารถปรับระดับความดังได้ตั้งแต่โหมดเงียบสำหรับขับตอนเช้าในหมู่บ้าน ไปจนถึงโหมดสปอร์ตที่ปลุกเร้าอารมณ์ในทุกการเร่งความเร็วระบบกันสะเทือน MagneRide ถูกอัปเกรด ให้ตอบสนองรวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยให้ Mustang ยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะเข้าโค้งที่ความเร็วสูง สำหรับใครที่หลงใหลในความพิเศษ Ford ยังมี Mustang Dark Horse รุ่นพิเศษสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นตัวแทนของความแรงระดับสนามแข่งมา พร้อมกับการจูนเครื่องยนต์และช่วงล่างพิเศษเพิ่มเติม ด้วยชุดแต่งรอบคันที่เน้นความโหดและดุดันมากขึ้น ทั้งยังมีรุ่นพิเศษแบบ Performance